สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่นุ้ยอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้พี่นุ้ยนะคะจะพามาชมเจ้า Navara Cab เอส แอล นะคะ รุ่น เอส แอล ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าพัน บาทนะคะ สีดำคันนี้ เดี๋ยวเรามาชมตั้งแต่ด้านหน้ากันเลยนะคะ ตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะ กระจังหน้านะคะ กระจังหน้าเป็นอินเตอร์ล็อกสีดำด้านนะคะ แต่เราแต่งเพิ่มด้วยตัวหนังสือ Navara สีแดงนะคะ เหมือนเดิมมาพร้อมกับเจ้าโลโก้ Pro โฟร์ เอ็กซ์ ตัวนี้นะคะ ด้านหน้า แล้วก็มาพร้อมกับ ครอบไฟหน้าสีดำด้านนะคะ ตัดกับสีรถนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะคะ ด้านข้างก็จะมาพร้อมกับคิ้วล้อนะคะ คิ้วล้อเราจะมีให้เลือกนะคะ สองแบบนะคะ จะเป็นคิ้วล้อ หก นิ้วมีหมุดนะคะ กับคิ้วล้อทรง Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะคะ ส่วนแม็กยางเหมือนเดิมค่ะ สามารถเลือกแบบเลือกลายได้นะคะ ถ้ายางของฮันคุกตัวนี้นะคะ ก็เสียงก็จะเงียบกว่านะคะ ก็แนะนำเลยว่าเป็นลายนี้ค่ะ เพราะว่าเสียงจะเข้าไปในห้องผู้โดยสาร ได้เบากว่านะคะ กว่ายางที่มีหน้ายางที่ร่องลึกนะคะอ่ะต่อไปด้านข้างนะคะ สติกเกอร์ค่ะ สามารถเลือกลายได้นะคะ ว่าจะเอาแบบไหน เลือกได้อย่างคันนี้นะคะ ของลูกค้าน้องมนทนก็ขอลายด้านหน้าแต่ด้านหลังไม่ขอเป็นเรียบๆแล้วตัวหนังสือ Black Edition ค่ะ ตัด ตอนนี้เรามาชมรอบคันกัน ส่วนบันไดเหมือนเดิมค่ะ ก็ยังเป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถมาพร้อมกับ สติกเกอร์สีแดงนะคะ ส่วนไฟเลี้ยวเราก็ตัดสีแดงให้นะคะ เหมือนทุกๆคันนะคะที่เห็นเลย ส่วนด้านหน้ากันชนด้านล่างเราก็จะตัดสีแดงให้ อย่างที่เห็นนะคะ มาพร้อมกับ เจ้าไฟตัดหมอก คันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันค่ะ ของเจ้า Navara Cab เอส แอล นะคะ เหมือนเดิมค่ะ กันชนก็จะเป็นกันชนทรงห้างนะคะ สีดำนะคะ สีดำด้าน อย่างที่เห็นมาพร้อมกับ ครอบไฟท้ายค่ะ สีดำด้าน มาพร้อมกับเจ้า ตัวโลโก้ Pro โฟร์ เอ็กซ์ ด้านหลังนะคะ ตัด สีดำเนี่ยพอแต่งขึ้นมาแล้วนะคะ จะดูดุดันอย่างที่เห็นแต่ละคันนะคะ มาพร้อมกับกันสาด พร้อมช่องแคบด้านหลัง แล้วก็ เบ้ารองมือสีดำค่ะ กันรอย ตอนนี้เรามาชมรอบคันกันเลยนะคะ ส่วนด้านในนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านในกัน แคปก็จะเป็น Open Cab ค่ะ ภายในเป็นสีดำนะคะ ดูแลรักษาง่าย นี่คือด้านในของเจ้า Navara Cab เอส แอล นะคะ ตอนนี้เรามาพบกับด้านในของเจ้า Navara Cab เอส แอล กันนะคะ เครื่องเล่นนะคะ ก็จะเป็นทัชสกรีนนะคะ รองรับ Apple CarPlay นะคะ Android Auto นะคะ นี่คือด้านในของเจ้า Navara ที่เห็นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับแคมเปญกันค่ะ มาพบกับแคมเปญนะคะ แคมเปญของพี่นุ้ยนะคะ พี่นุ้ยจะย้ำเสมอเลยนะคะว่า ลูกค้าแต่ละท่านไม่ได้ผ่านแคมเปญเดียวกันหมดนะคะ แต่ถ้าเป็นพนักงานบริษัทรับเงินผ่านบัญชีมีเครดิตผ่อนสินเชื่อที่ตรงนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้นะคะ ใช้แคมเปญดาว สามหมื่นเก้าพัน นะคะ ย้ำ สามหมื่นเก้าพัน ค่ะ แต่ต้องเป็นพนักงานบริษัทรับเงินผ่านบัญชีมีเครดิตผ่อนสินเชื่อที่ตรงนะคะ หรือถ้าอาชีพอิสระ แต่ถ้าเข้าเงื่อนไขก็ไม่ยากนะคะ ขอให้เข้าเงื่อนไข สาม ข้อหลักๆของไฟแนนซ์นะคะ อย่างคันนี้นะคะ แต่คันนี้ต้องบอกก่อนว่าน้องมณฑลเจ้าของรถคันนี้ซื้อสดค่ะ แต่ถ้าจะใช้แคมเปญของไฟแนนซ์ ดาวเริ่มต้นค่ะ สามหมื่นเก้าพัน เท่านั้น สามหมื่นเก้าพัน พี่นุ้ยจัดมาเยอะแล้วค่ะ กับผ่อน แปดพัน กว่าบาทนะคะ ถ้าสนใจยังไงสายตรงเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์พี่นุ้ย ศูนย์ แปด หก สาม สอง แปด เก้า สี่ เก้า เจ็ด นะคะ